อ่างทองมีแบบนี้ด้วยเหรอสนามบอลขนาดใหญ่รีสอร์ทห้องพักห้องจัดเลี้ยงจบที่นี่เลยครับ
ส รี ครบ
สนามบอลป่าโมกนาโนฟุตบอลคลับ และนี่คือพี่วินัยเจ้าของที่นี่ครับ
เจ้า
วันที่ผมมาเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะมีน้องๆมาเตะกันเยอะมาก และมีโค้ชคอยสอนหลายท่านเลยครับ และก็ยังมีมุมกาแฟ เตะบอลเล่นบอลร้อนๆเหนื่อยๆเข้ามาพักในห้องแอร์เย็นชื่นใจ บรรยากาศรอบข้างร่มรื่นมากๆดื่มกาแฟหอมๆต่อกันด้วยห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่
พัก
มีทั้งสระน้ำและโซนเล่นดนตรีสถานที่จัดเลี้ยงมีทั้งในร่มและกลางแจ้งนะครับห้องนี้สะอาดเรียบหรูดูแพงมากๆ
ใหญ่ ตี ห้อง
ขนาดใหญ่จุคนได้อย่างเยอะท่านใดหาสถานที่จัดเลี้ยงนะครับ
เยอะ
แนะนำที่นี่เลยนาโนฟุตบอลคลับ ต่อกันด้วยห้องพักขนาด หก ท่าน ห้องใหญ่ไม่ว่าจะเป็นมากับเพื่อนหรือมากับครอบครัวรีสอร์ทที่นี่รองรับทุกรูปแบบครับ
ลี
แต่ถ้ายังใหญ่ไม่พอต้องห้องนี้เลยครับ จัดงานเลี้ยงงานแต่งงานพิธี มีเวทีให้พร้อม หรือว่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงขนาดเล็ก สะอาดตกแต่งได้อย่างดีมากๆเดินชมหลาย
ผม
ๆ ห้องเนี่ยสังเกตได้อย่างหนึ่งนั่นคือความสะอาด
สัง
ที่นี่ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากยังไม่หมดนะครับ
อาด มาก
พี่เขาพาชมรอบสนามบอล ห้องพักเรียงกันหลายห้องมากๆ ในวันที่มีกิจกรรมเตะบอลสามารถนอนพักที่นี่ได้เลยครับ
ใน สาม
บางท่านมาเป็นครอบครัวพาน้องๆมาเตะบอล ห้องพักใหม่และสะอาดวิวติดทุ่งนาบรรยากาศดีมากๆ
วิว
มีห้องน้ำในตัวครบทุกห้องสิ่งอำนวยความสะดวกครบเช่นกัน
สิ่ง
ห้องพักไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปโซนบ้านเดี่ยวกันบ้างห้องพักหลากหลายสไตล์ให้ท่านเลือก
มี
หรือจะเปลี่ยนเป็นมุมถ่ายรูปในวันแต่งงานก็ได้ ถ้าจัดงานแต่งงานพิธีบอกเลยว่าห้องพักพร้อมครับ
ได้
มีห้องอบซาวน่าด้วยครับ เล่นฟุตบอลว่ายน้ำเสร็จมาอบซาวน่าต่อกันได้นะครับ หรือจะเป็นห้องพักบรรยากาศโคกหนองนาห้องพักขนาดใหญ่นอนได้
ห้อง
สาม คนโต๊ะทานอาหารติดริมทุ่งนา
กับ
หรือจะมาพักกัน
หรือ
หก ท่านติด สอง ห้องนาโนฟุตบอลคลับมีครบจบที่เดียวครับ
นา
บรรยากาศริมทุ่งนามองออกไปนอกประตูก็เจอน้องๆเตะบอลอยู่ ให้ทายครับว่าน้องคนนี้เดาะบอลได้กี่ครั้งน้องๆหลายร้อยคนที่เห็นอยู่เตะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
ให้ น้อง เตะ
ส่วนรายละเอียดการเช่าสนามบอลและรีสอร์ทติดต่อนาโนฟุตบอลคลับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยครับ
ติด
แคปได้เลย